ดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับ Toyota Hilux Tiger นะคะในวันนี้ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่น่าใช้ค่ะทุกท่าน Tiger คันนี้เครื่อง สามจุดศูนย์ ตัวท็อป รถปี ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ราคา 79,000 บาทค่ะทุกท่าน ราคานี้ขายเงินสดนะคะ สนใจสามารถไปทดลองขับและสามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ เอาไปเข้าไร่เข้าสวนใช้งานได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เครื่องยนต์อึดถึกทนนะคะ Toyota Tiger สามจุดศูนย์ เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัยเป็น power กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ตัวท็อป มี airbag มี เอ บี เอส ค่ะ หน้าหลังเดิมๆ ตัวถังเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำค่ะ หน้าสวยๆ ตะเข็บเดิมๆค่ะ ภายในสะอาดกระจกขึ้นลงไฟฟ้าพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์เข้าครบไม่หลุดไม่หอนเฟืองท้ายดีค่ะ คัสซีสวยภายในสะอาด กระจกขึ้นลงก็ใช้งานปกติเล่มทะเบียนมีครบ ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกท่าน Tiger นะคะ สนใจคันนี้นะคะ รถอยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี ท่านสามารถติดต่อโดยตรงเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมรถทดลองขับกันได้เลยนะคะ อย่าลืมนัดหมายล่วงหน้าและอัปเดตสถานะของรถกันก่อนออกเดินทางด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ